บทนำ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเด็นด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มถูกหยิบยกมาพูดถึงมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประเทศต่างๆเริ่มแสดงศักยภาพด้านการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยมากขึ้น หนึ่งในหัวข้อที่กำลังถูกจับตาอย่างใกล้ชิด คือ ภัยคุกคามจากขีปนาวุธของกัมพูชา ซึ่งแม้จะเป็นประเทศที่ไม่ได้มีชื่อเสียงด้านการพัฒนาอาวุธขั้นสูง แต่การมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนและข่าวคราวการได้รับเทคโนโลยีทางทหารจากภายนอก ทำให้หลายฝ่ายเริ่มวิตกถึงความเป็นไปได้ในการสะสมหรือพัฒนาขีปนาวุธ อย่างไรก็ตามบทความนี้จะวิเคราะห์ว่าแม้กัมพูชาจะเริ่มมีขีดความสามารถทางทหารเพิ่มขึ้น แต่ไทยสามารถรับมือได้ไม่ยาก ด้วยองค์ประกอบหลายประการทั้งในด้านยุทธศาสตร์ ภูมิประเทศระบบป้องกันภัยทางอากาศ และความสามารถในการเจรจาทางการทูต สถานะขีดความสามารถด้านขีปนาวุธของกัมพูชา แม้ว่ากัมพูชาจะไม่ได้มีโครงการพัฒนาขีปนาวุธแบบที่ประเทศมหาอำนาจมี แต่ก็มีรายงานระบุว่ากัมพูชาได้รับเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์บางอย่างจากจีน โดยเฉพาะระบบจรวดนำวิถีระยะสั้นและระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง Multiple Launch Rocket System MLRS มีการคาดการณ์ว่ากัมพูชาอาจได้รับระบบจรวดแบบ PHL-81 หรือ PHL-03 จากจีน ซึ่งมีพิสัยยิงได้ประมาณ 70-150 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและชนิดของหัวรบ แม้จะยังไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่ากัมพูชามีขีปนาวุธนำวิถีระยะกลางหรือไกลหรือไม่ แต่การที่กัมพูชาเริ่มมีความสามารถในการยิงจรวดอย่างแม่นยำก็เพียงพอที่จะเป็นภัยคุกคามในระดับท้องถิ่นได้แล้ว ไทยกับภูมิศาสตร์ที่ได้เปรียบ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไทยไม่ยากในการรับมือกับภัยจากขีปนาวุธของกัมพูชา คือภูมิศาสตร์ พรมแดนที่ยาวและมีภูเขาขวางกั้น พรมแดนไทยกัมพูชาส่วนใหญ่ประกอบด้วยภูเขาเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นแนวกั้นธรรมชาติการเคลื่อนย้ายอาวุธขนาดใหญ่หรือการติดตั้งฐานยิงจรวดในบริเวณใกล้พรมแดนจะเป็นเรื่องที่ยากและเสี่ยงต่อการถูกสอดแนม พื้นที่เป้าหมายหลักอยู่ลึกในแผ่นดินไทย เมืองเศรษฐกิจสำคัญของไทย เช่นกรุงเทพมหานคร ชลบุรี ระยองอยู่ห่างจากพรมแดนกัมพูชาหลายร้อยกิโลเมตร ซึ่งเกินระยะยิงของระบบขีปนาวุธที่กัมพูชาน่าจะมีอยู่ในปัจจุบัน ศักยภาพด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทย แม้ไทยจะไม่เน้นการสะสมขีปนาวุธเชิงรุก แต่ไทยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากขีปนาวุธระยะสั้นถึงระยะกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่น ระบบเรดาร์3มิติของกองทัพอากาศไทย เช่นระบบเรดาร์ RAD-31DL และระบบเรดาร์พิสัยไกลของซาบที่มากับโครงการกริปเป็น สามารถตรวจจับวัตถุพุ่งเข้าในระยะไกล พร้อมเชื่อมต่อกับระบบควบคุมการยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ จรวดนำวิถีแบบพื้นสู่อากาศ ระบบ IDABI และ PYTHON 5 ที่ติดตั้งกับกริปเป็น ระบบ SPYDERMR จากอิสราเอลที่สามารถยิงสกัดจรวดนำวิถีหรืออากาศยานในระยะปานกลาง กำลังพลและการฝึกซ้อมที่สม่ำเสมอ ไทยมีการฝึกซ้อมป้องกันภัยทางอากาศร่วมกับประเทศพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มาโดยตลอดทำให้มีความเชี่ยวชาญในการประสานงานและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว บทบาทขององค์การทูตและพันธมิตรระหว่างประเทศ ประเทศไทยมีนโยบายทางการทูตที่สมดุล ระหว่างมหาอำนาจและมักใช้กลไกทางการทูตในการแก้ปัญหาความขัดแย้งเป็นหลัก หากกัมพูชามีการเคลื่อนไหวทางทหารที่อาจนำไปสู่ความไม่มั่นคง ไทยสามารถใช้ช่องทางเหล่านี้ในการประสานงานหรือกดดันทางอ้อม เช่น ผ่านกลไกของอาเซียน ซึ่งเน้นหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายใน แต่สามารถเปิดโต๊ะเจรจาผ่านเวทีทางการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคได้ ความสัมพันธ์กับจีน สหรัฐอเมริกา และอินเดีย ไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารและเศรษฐกิจกับประเทศมหาอำนาจหลายประเทศ ซึ่งสามารถเป็นตัวกลางในการกดดันไม่ให้กัมพูชากระทำการใดที่เป็นภัยคุกคามต่อไทย ปัจจัยภายในของกัมพูชาที่ยังเป็นข้อจำกัด แม้จะมีการพูดถึงภัยคุกคามจากขีปนาวุธของกัมพูชา แต่ก็ยังมีหลายข้อจำกัดที่ทำให้สถานการณ์ยังไม่ถึงจุดที่น่าเป็นห่วงมากนัก ข้อจำกัดด้านงบประมาณ งบประมาณด้านกลาโหมของกัมพูชายังอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับไทย การจะพัฒนาขีปนาวุธที่ทันสมัยหรือซื้ออาวุธจากจีนหรือรัสเซียจำนวนมากนั้นเป็นเรื่องที่ยาก ขาดบุคลากรด้านเทคนิค กัมพูชายังขาดบุคลากรที่มีทักษะในการควบคุมระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูง ซึ่งอาจต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างชาติ ซึ่งทำให้เกิดความเปราะบางในการพึ่งพิง แรงกดดันจากนานาชาติ หากมีการเคลื่อนไหวที่เข้าข่ายเป็นภัยต่อเสถียรภาพของภูมิภาค กัมพูชาอาจเผชิญกับแรงกดดันจากประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศอาเซียนซึ่งยึดมั่นในหลักสันติภาพ บทสรุป ไทยรับมือได้ไม่ยาก จากการวิเคราะห์ทั้งหมดจะเห็นได้ว่า ภัยขีปนาวุธจากกัมพูชา แม้จะมีโอกาสเกิดขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ใช่ภัยที่รุนแรงหรือยากต่อการรับมือแต่อย่างใด ทั้งนี้เนื่องจาก ขีดความสามารถของกัมพูชายังอยู่ในระดับจำกัด ไทยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพ ภูมิประเทศของไทยเป็นต่อในการตั้งรับ ความสามารถในการประสานงานผ่านการทูตและพันธมิตรระหว่างประเทศ นอกจากนี้สถานการณ์โดยรวมยังไม่แสดงสัญญาณของความตึงเครียดในระดับที่ต้องวิตกในระยะสั้น หากไทยยังคงรักษาสมดุลของความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน และเพิ่มความเข้มแข็งทางการป้องกันตนเอง ไทยจะยังสามารถรักษาความมั่นคงและความสงบในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อเสนอแนะสำหรับอนาคต พัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงต่อเนื่อง ควรจัดหาและพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถสกัดจรวดนำวิถีระยะไกล เช่นระบบ THAAD หรือการร่วมมือวิจัยกับประเทศพันธมิตร สร้างระบบตรวจจับล่วงหน้า Early Warning System การมีระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าจะช่วยลดความเสียหายได้หากเกิดสถานการณ์ไม่คาดฝัน เสริมกำลังด้าน cyber defense ในยุคที่การโจมตีทางไซเบอร์มีผลต่อระบบอาวุธ การมีระบบป้องกันไซเบอร์ที่เข้มแข็งจะช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกแทรกแซงข้อมูลและการควบคุมอาวุธ ส่งเสริมความร่วมมือกับอาเซียน ไทยควรเป็นผู้นำในการผลักดันให้ภูมิภาคเป็น เขตปลอดอาวุธทำลายล้างสูง เพื่อสร้างความมั่นคงร่วมกันระยะยาว สรุปท้ายบทความ แม้กัมพูชาจะมีการขยับทางยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจ แต่ไทยยังคงมีศักยภาพมากพอในการป้องกันประเทศและรับมือกับสถานการณ์ในทุกระดับ ตราบใดที่ยังมีการเตรียมพร้อมทั้งในด้านทหาร การทูตและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยก็ยังคงสามารถรักษาสถานะผู้นำด้านความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียนได้อย่างมั่นคง หากต้องการฉบับ PDF หรือเวอร์ชั่นสำหรับเผยแพร่ในเว็บไซต์ข่าวหรือ YouTube สคริปต์โปรดแจ้งเพิ่มเติมได้เลยครับ